เปิดไพ่กันนะคะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์นะคะเราเอาดาวเสาร์มาโชว์ให้คุณดูตรงนี้กำลังเดินเข้าสู่ วัฏจักรใหม่วงจรใหม่นะคะเพราะว่าเขากำลังเข้าสู่ราศีเมษอย่างที่ทราบกันนะคะทางโหราศาสตร์เนี่ยราศีเมษถือเป็นราศีเริ่มต้นนะคะแล้วก็การนับ วันจังหวะเวลาเนี่ยของช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นณขณะนี้เลยดาวเสาร์กำลังมาเคาะประตูราศีเมษนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนั่นแสดงว่า ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนที่12ของคุณเรือนที่12เนี่ย พูดได้ว่าเป็นเรือนที่มีความสำคัญมากในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องของการ ปลีกวิเวกในเรื่องของการ กลับเข้าสู่ธรรมชาติภายในนะคะใบแรกที่เป็นพลังงานของคุณก็เป๊ะมากเลยคือไพ่ The Magician นะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเข้ามาอยู่ในราศีเมษจะอยู่ประมาณ เดือนนี้คือเดือนพฤษภาเนาะมิถุนากรกฎาสิงหาประมาณ3เดือนกว่าๆแล้วเขาจะถอยหลังแต่จะถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นเรือนที่11ของคุณในช่วงประมาณเดือน กันยายนนะคะแล้วก็จะกลับกันมาอีกที เข้ามาสู่ราศีเมษอีกครั้ง และอยู่เป็นยาวๆประมาณ2ปี2ปีครึ่งเลยเนี่ย ในช่วงของวาเลนไทน์ปีหน้าจำไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นในช่วง 3-4 เดือนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันพอจะเป็นแพทเทิร์นหรือมันพอที่จะบอกคุณได้ว่า ในช่วง 2-3 เดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งนะคะพฤษภชีวิตช่วงนี้นะคะเป็นเรื่องของการจัดการ ชีวิตปรับสมดุลในชีวิต เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเคลียร์เรื่องราวที่ค้าง หรือบางทีเป็นการกลับไปดูเรื่องราวที่มัน ตั้งใจจะทำแล้วทำไม่ได้ นะคะหรือเป็นเรื่องราวที่คุณอยากที่จะเคลียร์ให้จบ เอาเป็นว่า ดาวเสาร์เนี่ยเวลาเขาไปอยู่ตรงไหนก็ตามเขาจะไปเคลียร์ในสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วจะพาคุณไปเจอในสิ่งที่ มันเหมาะกับคุณมากกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ก็ตรวจลงมาชัดมากคือ ไพ่5ถ้วยนะคะ คุณปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ไปแล้ว สิ่งที่คุณรู้สึกว่า บีบคั้นคุณมานานนะคะ อะไรที่มันไม่ได้อย่างใจชาวราศีพฤษภ ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณเปิดโลกทัศน์ตัวเองใหม่เข้าสู่วงจรใหม่ แต่สำหรับคุณพูดตรงๆว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาเคลียร์ของเก่ามากกว่าการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันเป็นการจัดการสัญญาใจบางอย่างซึ่งคุณเคยมีในอดีตกับใครก็ตามนะคะมันจะมีคนจากอดีตหรือใครสักคนที่คุณเคยรู้จัก เคยมีความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นคนที่คุณ อยากที่จะ เคลียร์ใจด้วย หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองที่ว่านี่ก็คือ เรื่องราวหรืออะไรบางอย่างในวัยเด็กที่คุณ ไม่เชิงว่าเป็น trauma หรือเป็นเรื่องที่ ทำร้ายจิตใจรุนแรงหรอก แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันติดใจคุณมานานมาก ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาในการที่คุณจะได้เคลียร์เรื่องเหล่านี้นะคะเดี๋ยวขอเรียงตามลำดับของการตกของไพ่ แต่จะบอกว่าคุณในตอนนี้บางครั้งนะคะการที่ดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนที่ 12 มันเป็นสิ่งที่ราศีเมษเขาเจอมาแล้วนะ จะบอกว่ามันก็แอบยากนิดนึงในเรื่องของการที่คุณจะอยากให้ทุกอย่างมันดันไปข้างหน้า เพราะว่า ด้วย energy นี้มันเป็น energy ของการ ความเพียรของการต้องลงมือทำอะไร และอาจจะต้องเป็นอะไรที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเกิดความชำนาญ มันอาจจะหมายความว่าคุณจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ นะคะมันแอบยากอะแต่ว่า มันคุ้มค่านะคะในช่วงเวลานี้เนปจูนเองก็เข้ามาอยู่ในราศีเมษนะคะ แล้วเขาก็จะ ซ้อนกันอยู่กับดาวเสาร์นะคะแล้วคุณก็เปิดมาได้ไพ่7ถ้วย คุณเห็นความงงไหมล่ะ7ถ้วยคือไพ่ที่ไม่รู้จะเลือกอะไรดี หรือบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่คุณ คิดว่าใช่แต่ก็ไม่ใช่นะคะ ข่าวดีก็คือว่าถ้าคุณรู้จักใช้ ความสามารถของคุณในการ เชื่อมโยงกับดาวเสาร์ที่เข้ามาตอนนี้ ดาวเสาร์จะทำให้คุณตาสว่างทำให้คุณเห็น สิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเหมือนถูกพันธนาการไปด้วยความคิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ เอาตรง คุณมีความคิดที่เป็นเชิงลบกับตัวเองหรือเปล่า ชาวราศีพฤษภแต่คุณพยายามอยู่นะ รู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ไพ่ Temperance บอกว่าคุณกำลังฝึกหัดความคิดของคุณ คุณหัด ใช้ความสามารถในการ ผ่อนคลายนะคะ relax หรือว่า meditate ทำสมาธิ หรือว่า mindfulness ลักษณะพวกนี้ในการช่วยให้ตัวเองไม่อยู่ในโซนของความคิดลบเนี่ย ขึ้นมา2อันติดกันเลยนะคะไพ่ที่เป็นลักษณะของการที่ เกี่ยวกับเรื่องของความคิด แสดงว่าในช่วงเอาเป็นว่าช่วงประมาณตั้งแต่ ปีที่แล้วมาเลย ไม่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณคาดหวังไว้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่มาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอาตรงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะแต่การที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แต่มันแค่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณ คิดไว้แบบนึงแต่ได้อีกแบบนึงแต่ตอนนี้ไพ่ final ของคุณเนี่ยมันกำลังบอกว่าทุกอย่าง มันจัดการได้ด้วยมือของคุณเอง ด้วยความสามารถในการที่จะลุกขึ้นลุยอีกสักครั้งอีกสักรอบหนึ่งรอบนี้นะ อย่างเดียวที่คุณจะต้องทำคือก่อนหน้านี้มันเหมือนคุณ คุณสู้โดยที่ไม่มีทิศทาง หรือคุณเดินไปโดยที่ยังไม่มีเข็มทิศที่แน่นอน แต่ในคราวนี้เนี่ยพฤษภทั้งหลาย ไพ่เนี่ยมันบอกว่าคุณมีความสามารถนะคะ อยากให้คุณดูไพ่ใบนี้ Magician หยิบจับอะไรทำอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะไพ่ Magician แปลเป็นไทยก็เป็นไพ่ของนักมายากลใช่ไหม เขาจะเสกให้อะไรมาอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ต้องเองต้องการ แต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภคือความคิด คือความรู้สึกที่เป็น negative กับตัวเองนะคะ อยากให้คุณโฟกัสที่พลังงาน2พลังงานนี้ ยิ่งใหญ่มาก คือพลังงานของความสมดุลกับพลังงานของ ธรรมชาติของจักรวาล ที่เขา manifest เขาสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างได้ แต่ความสับสนอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณเดินไปในทิศทางที่อาจจะเหมือนกับ ตอนนั้นก็คิดว่าโอเคเนาะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วมันไม่ใช่ ซึ่งไม่เป็นไรนะ จากการดูไพ่ครั้งนี้เห็นได้ว่าดาวเสาร์เข้ามาทำให้คุณได้เคลียร์ ได้ชัดเจนกับอย่างน้อยที่สุดคุณก็ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดคุณเชื่อในเรื่องของศักยภาพของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ อะไรที่มันถ่วงชีวิตคุณมาก่อนหน้านี้ มันก็จะเดินออกไปนะคะ เดินออกไป จบกันไปสักทีนะคะ ในการจบกันไปบางสิ่งบางอย่างมันจะเป็นความคุ้นเคยเดิมๆ เป็นนิสัยเดิมๆ เป็นสิ่งที่คุณทำมานาน มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรหรอก แต่มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนทิศทางชีวิตแล้ว ไพ่5ไม้เท้ายังบอกในเรื่องของการงานด้วย มันมีเรื่องของการไต่เต้าในเรื่องของการงาน ในความสำเร็จในเรื่องของการงานที่จะต้องผ่านการลงมือทำความตั้งใจนะคะ ซึ่งความปรารถนาใดๆก็ตามของคุณเนี่ย ข่าวดีคือดาวเสาร์ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวที่คนชอบพูดว่าเขาเข้ามาทำให้เกิดความลำบากทำให้เราต้องเจออุปสรรค แต่อยากให้มองพลิกด้านเป็นแบบนี้ ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความพยายาม ดาวเสาร์เป็นดาวแห่ง การเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองนะคะ และที่สำคัญคือความชัดเจน เพราะฉะนั้น ถ้า ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ จบปิดนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณสามารถเดินต่อไปในชีวิตได้อย่างดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง 3-4 เดือนนี้ ในเรื่องของเชิงของความสัมพันธ์ที่คุณมีกับ คนที่อาจจะเป็นคนรัก ความสัมพันธ์ของเพื่อนหรือมิตรภาพบางอย่างเนี่ย ถ้ามันจะต้องปิดจบหรือคนในอดีตบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะย้อนกลับเข้ามาหรือเป็นคนที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่เนี่ย คราวนี้มันเหมือนจะว่า คุณปล่อยมันไปแล้วอะนะคะ ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมัน เป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตเท่านั้นเองที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดียังไงก็ตาม คุณปล่อยไปละ มันเป็นการก้าวเข้าสู่ chapter ใหม่ มันเป็นการก้าวเข้าสู่การพัฒนาตัวเองในเรื่องของภายในด้วยนะ จิตวิญญาณ การเยียวยาที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ เรือนที่ 12 มันเป็นสิ่งที่ ชาวพฤษภเองอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต เรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้น ซึ่งถามว่ามันแปลกไหม ไม่แปลกหรอก มันเป็นช่วงเวลาที่คุณตั้งคำถามนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ชีวิตมัน วางแผนไว้แบบนึง แต่มันได้อีกแบบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรคือตัวกำหนดชีวิตเราเหรอ คำตอบมันอยู่ในไพ่นี้แหละค่ะ ทุกอย่างที่กำหนด คือตัวเราเอง มือของเราสามารถเสกทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราได้ เราเป็นคนเลือกทุกอย่างด้วยมือของเราเองนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องดูแล สำคัญที่สุดเลยคือความสมดุลและพลังงานในตัวคุณ พลังงานของคุณเนี่ย มันไหลเวียนอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ และที่สำคัญที่สุด ตัวที่หยุดทุกอย่างคือความคิดนะคะ ถ้ามันกำลังพุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าแล้วความคิดของคุณมาบอกว่าเอ้ยฉันไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอมันจะทำให้คุณจบ แต่ในไพ่ที่เปิดคราวนี้จะบอกคุณว่าคุณเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันไม่ได้พาคุณไปไหนเลย ความรู้สึกที่มันเป็น negative ความรู้สึกลบ พลังงานลบหรือแม้กระทั่งความคิดที่ว่าใครสักคนทำให้ชีวิตคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ พวกนี้ต้องเลิกคิดแบบนี้ได้แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันคือตัวเราเนี่ยแหละที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีสิ่งที่ต้องเริ่มตั้งแต่ความคิดนะคะ ความคิดของคุณเนี่ยจะต้องเคลียร์และกระจ่างและชัดเจน สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ เป็นสิ่งที่พฤษภหลายคนอาจจะทำอยู่แล้ว หรือบางคนไม่ได้ทำอยากให้เพิ่มเวลา me time me time ก็คือตัวฉัน เวลาของตัวฉัน เป็นเวลาที่ฉันอยู่กับฉัน อยู่กับภายใน จะใช้เทคนิคอะไรก็ได้ จะใช้เทคนิค mindfulness หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การสูดลมหายใจ หรือการทำสมาธิอะไรก็ได้ที่มัน ทำให้คุณกลับเข้ามาอยู่กับตัวของคุณเองนะคะไม่ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก ไม่คิดในทางลบ ไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ไปกว่าจุดที่คุณอยู่ดาวเสาร์จะมากระตุ้นเตือนคุณเองแหละว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดนะคะสำหรับพฤษภบอกตรงๆว่า ในช่วง 3-4 เดือนนี้สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเลยคือ เคลียร์นะคะอะไรที่ไม่ใช่ เชิญออกไปจากชีวิต เพื่อจะเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ใช่เข้ามาด้วยมือของคุณเองนะคะ ประมาณนี้นะ energy ดาวเสาร์เป็น energy ของการทำให้เกิดขึ้นได้ด้วยมือของคุณเองนะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ ทำให้ชาวพฤษภเติบโตแข็งแรงนะคะ มั่นคงแล้วก็มีชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ